การแสดงโปงลางและการรำเอกลักษณ์แบบชาวอีสานที่แสดงโดยลูกหลานเชื้อสาย Thai เป็นหนึ่งในชุดการแสดงเชิงวัฒนธรรมที่เปิดรอบการแสดงภายในซุ้มนิทรรศการของประเทศ Thai ในงาน Asian Festival ประจำปี 2011 เพื่อนำเสนอและถ่ายทอดวัฒนธรรมร่วมกับชาวชุมชนเอเชียในแถบกรุงวอชิงตันที่แบ่งโซนกันจัดซุ้มนิทรรศการและเวทีการแสดงความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายในลานจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยจอร์จเมสันรัฐเวอร์จิเนีย งาน Asian Festival ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 8 ในปีนี้มีแนวความคิดที่เรียกว่า Destination Asia หรือปลายทางที่เอเชีย ที่มีตัวแทนกลุ่มชาวชุมชนเอเชียเชื้อสายฟิลิปปินส์ จีน เกาหลี อินเดียและ Thai ส่งตัวแทนมานำเสนอความหลากหลายและความงดงามทางวัฒนธรรม อาหารการกิน รวมทั้งศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งบรรพบุรุษของชาวเอเชียและให้ลูกหลานชาวเอเชียที่เติบโตในอเมริกาได้เรียนรู้รากวัฒนธรรมของตัวเอง เช่นเดียวกับหนุ่มสาวชาวเกาหลีกลุ่มนี้ที่กล่าวคำทักทายเชิญชวนให้มาทำความรู้จักวิธีการทำและชิมรสชาติของกิมจิอาหารประเภทผักดองหลากชนิดภายในซุ้มจัดแสดงวัฒนธรรมเกาหลีเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ต้นตำรับดั้งเดิมของอาหารเอกลักษณ์ชาวเกาหลี รวมไปถึงการสาธิตการเล่นทูโฮการละเล่นพื้นบ้านของชาวเกาหลีที่เปิดโอกาสให้เด็กๆเกาหลีในอเมริกาได้ลองการละเล่นโบราณของบรรพบุรุษที่สืบทอดมายาวนาน
If you walk out here, you can get to experience all different part of Asia and get to learn about it. The importance is, of course, learning about the different country, breaking stereotype, have no prejudice, learn about the differences. That's a great point, a great way to learn about other people and different culture. It is our honor and privilege to be part of Asian Festival. I know this is the 8th Asian Festival, and we've been participating last 4 years. Korean Culture Center has been always big support of the Asian Festival, and we're always honored to be here.
Because understanding Asian, although we are multicultural, we seems like brothers and sisters as a whole. I think is that we now live in America. A lot of them are Asian Americans. So it's just sharing to our children also. This is the culture that we came from and sharing it to America so that they will be understood. I think that's very important.
งาน Asian Festival มีความคิดริเริ่มมาจากธนากรดวงมณี นักธุรกิจชาว Thai ในกรุงวอชิงตัน ที่เริ่มเป็นผู้ประสานงาน ดึงตัวแทนชาวเอเชียจากประเทศต่างๆ มาร่วมจัดงาน คือการร่วมนำเสนอพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวเอเชีย และสร้างความร่วมมือระหว่างชาวเอเชียในต่างแดน จนมีกระแสตอบรับที่ดีตลอด 8 ปีที่ผ่านมา
อันแรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ สิ่งที่อยากให้เห็นของในแต่ละหมู่บ้านที่เรามีนะฮะหนึ่งวัฒนธรรมสองในการเผยแพร่ วัฒนธรรมให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็ที่ 3 ก็เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำของเขาเอง หรือเป็นการขายอาหารของเขาเองนะครับซึ่งของอยู่นะพวกนี้เนี่ยก็จะเข้ามาด้วยกัน ปีหน้าเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าเราจะส่งเสริมทางด้านธุรกิจส่งออกให้มากขึ้นนะฮะก็จะร่วมกับทางศูนย์ส่งเสริม ธุรกิจแต่ละประเทศนะฮะเอาธุรกิจของแต่ละประเทศมาแล้วก็มาเปิดเป็น trade show ตอนนี้เองแล้วเนี่ยก็มี 2 ประเทศคือประเทศจีนกับประเทศอินโดนีเซียเนี่ยได้ติดต่อเข้ามาว่าจะขอร่วมงานในปีหน้า อย่างปีนี้เนี่ยก็เป็นปีแรกที่ได้จีนเข้ามาปีที่อันที่ 2 ก็คือประเทศเกาหลี นะครับ ปกติแล้วเกาหลีเองแล้วไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่แต่ปีนี้เนี่ยสถานทูตเกาหลีเองแล้วก็มีเต็นท์ใหญ่นะฮะแล้วก็มีสมาคมอเมริกันเกาหลีเนี่ยก็มาร่วมงานแล้วก็ส่งคนมาทำงานเป็น cooking demonstration ด้วยก็เป็นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
การจัดงานเทศกาล Asian Festival ประจำปีนี้จัดขึ้นภายในบริเวณมหาวิทยาลัยจอร์จเมสัน รัฐเวอร์จิเนียเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีชาวเอเชียและชาวอเมริกันเดินทางไปร่วมชมการแสดงและร่วมสนุกกับกิจกรรมของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะการชิมต้นตำรับอาหารนานาชนิดฝีมือของชาวเอเชียที่หารับประทานได้ไม่ง่ายนักในสหรัฐ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆเชื้อสายเอเชียได้มีส่วนร่วมและแสดงความสามารถด้านต่างๆอย่างไม่จำกัด พินิจการตุลาชม รายงานจากกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา